กินข้าวอีกแล้วจ้า เพื่อนๆเช้ามาก็ต้องกินข้าวเนาะจ้า กองทัพก็เดินด้วยท้องจ้า วันนี้ยายอ๋อมีกับข้าวหลายลาบปลาดุกจ้าลาบปลาดุกแม่ปลาลาบมาฝากเนาะจ้า พร้อมกับ ส้มผักส้มผักนี่กับแม่ปลามาฝากเนาะจ้า ชวนพี่ชวนน้องกินข้าวจ้า จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้ายายอ๋อกิน ชวนพี่ชวนน้องกินข้าวจ้า จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้ายายอ๋อกินข้าวก็ยายอ๋อได้จ้าเพื่อนๆช่วงนี้ก็ จะเห็นยายอ๋อ ลงคลิปกินข้าวบ่อยๆเนาะจ้า ต้องเดินด้วยท้องจ้ะ ยายอ๋ออยู่นี่จ้ายายอ๋ออยู่แบ่งบอลไทยบ้านเอามาฝากจ้าเพื่อนๆไทยบ้านเอามาฝากเนาะจ้า นี่ก็เป็นต้มไก่บ้านจ้าต้มไก่กันคนละเคิงกับตานุ่มจ้า จ้า มาเด้อจ้ากินข้าวก่อนจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ส้มผักเนาะจ้า ปลาหมึกแห้งทอดเหลือเมื่อวานนี่จ้ะปลาหมึกน้อย เหลือเมื่อวานก็เก็บไว้กินต่อ ครับต้องเดินด้วยท้องเศร้าๆมา กินข้าว ส้มผักนะจ๊ะ ปลาหมึกแห้งทอดเหลือเมื่อวานนี่จ้ะปลาหมึกน้อย เหลือเมื่อวานก็เก็บไว้กินต่อบ้านฮ้อนๆเนาะจ้ะ อันนี้ฝีมือตานมจ้าฝีมือตานม ตานมก็นั่งกินเรียบร้อยแล้วจ้ะบ่รอยายอ่อนรีวิวเลยจ้ะเพราะว่าตานมหิวแล้วเนาะจ้ะ นี่ก็ พอยายออกก็บ่ได้ออกไปกินข้างนอกจ้ะถ้าเมื่อใดยายออกไปกินข้างนอกยายออกก็จะลงกินข้างนอกจ้ะ ช่วงนี้ก็ อยู่ในบ้านไปก่อนเนาะจ้ะ ส้มผักเนาะจ้ะ ปลาหมึกแห้งทอดเหลือเมื่อวานนี่จ้ะปลาหมึกน้อย เหลือเมื่อวานก็เก็บไว้กินต่อเนาะจ้ะ มีผักของหวานก็มีนี่เลยจ้ะขนมจ้ะแบ่งกันผู้ละเคืองจ้ะ <laughs> วันนี้ของหวาน <laughs> แบ่งข้าวก่อนจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ขนมก็นั่งกินเรียบร้อยแล้วจ้ะบ่รอยายอ่อนรีวิวเลยจ้ะเพราะว่าตานมหิวแล้วเนาะจ้ะ นี่ก็ พอยายออกก็บ่ได้ออกไปกินข้างนอกจ้ะถ้าเมื่อใดยายออกไปกินข้างนอกยายออกก็จะลงกินข้างนอกจ้ะ ช่วงนี้ก็ อยู่ในบ้านไปก่อนเนาะจ้ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเศร้าๆมา กินข้าว ชวนพี่ชวนน้องกินข้าวจ้า จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้ายายออกินข้าวกับยายออเพื่อนๆจ้า แซ่บๆนำกันเนาะจ้า กินข้าวยามเช้ากองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องเนาะจ้า ตานมก็นั่งกินเรียบร้อยแล้วจ้าบ่รอยายออรีวิวเลยจ้าเพราะว่าตานมหิวแล้วเนาะจ้า นี่ก็ ตานมก็นั่งกินเรียบร้อยแล้วจ้าบ่รอยายออรีวิวเลยจ้าเพราะว่าตานมหิวแล้วเนาะจ้า นี่ก็ สมผักนะจ้า ปลาหมึกแห้งทอดเหลือเมื่อวานนี่จ้ะปลาหมึกน้อย เหลือเมื่อวานก็เก็บไว้กินต้มจ้ะ จ้ะกินข้าวนะจ้ะวันนี้ตานม บ่โชว์หน้าจ้ะเพราะว่า กองทัพต้องเดินด้วยท้องเศร้าๆมา กินข้าว แต่งตัวบ่เรียบร้อยจ้ะเพราะว่าเราไปตัดหญ้ามาแล้วเราหัวเราถอดเสื้อเนาะจ้ะ เราเลยบ่ถอดโชว์จ้ะ สมผักนะจ้ะ ปลาหมึกแห้งทอดเหลือเมื่อวานนี่จ้ะปลาหมึกน้อย เหลือเมื่อวานก็เก็บไว้กินต้ม แซ่บพอ ต้มน้ำปลาร้าแซ่บๆ ต้มปลาร้าใส่ปลาดุกเนาะจ้ะอาหารแกะจ้ะ นี่ก็เป็นแกงบอนเนาะจ้ะ แกงบานฮอนๆเนาะจ้ะอันนี้ฝีมือตานมจ้าฝีมือตานมบอนเนาะจ้ะ มีผักของหวานก็มีนี่เลยจ้ะขนมจ้ะแบ่งกันผู้ละเคืองจ้ะ <laughs> วันนี้ของหวาน <laughs> แบ่งจ้ะ จ้ะกินข้าวเนาะจ้ะวันนี้ตานม บ่โชว์หน้าจ้ะเพราะว่า ต้องเดินด้วยท้องจ้ะ แล้วอายุนี่จ้าแล้วอายุดังเนาะจ้ะเพราะว่า จะมีเป็นอาหารแกะน้ำจ้ะ แต่ว่าอันนี้คือ ต้มน้ำปลาร้าจ้ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเศร้าๆมา กินข้าว เป็นกันคนละเคืองกับตานมจ้า จ้า มาเด้อจ้ากินกันคนละเคืองกับตานมจ้า จ้า มาเด้อจ้ากินลาบปลาดุกจ้าลาบปลาดุกแม่ปลาลาบมาฝากเนาะจ้า พร้อมกับ ส้มผักนี่กับแม่ปลามาฝากเนาะจ้า ต้มปลาร้าใส่ปลาดุกเนาะจ้าอาหารแกะจ้า นี่ก็เป็นแกงบอนเนาะจ้ะ เขาก็แยกออกได้จ้ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ค่ะ จะเห็นยายอ่อ ลงคลิปกินข้าวบ่อยๆเนาะจ้ะ ส้มผักเนาะจ้ะ ปลาหมึกแห้งทอดเหลือเมื่อวานนี่จ้ะปลาหมึกน้อย เหลือเมื่อวานก็เก็บไว้กินตองบอนไทยบ้านเอามาฝากจ้ะเพื่อนๆไทยบ้านเอามาฝากเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นต้มไก่บ้านจ้าต้มไก่ ต้องเดินด้วยท้องจ้ะ ยายอ่ออยู่นี่จ้ายายอ่ออยู่ กินข้าวอีกแล้วจ้าเพื่อนๆเช้ามาก็ต้องกินข้าวเนาะจ้า กองทัพก็เดินด้วยท้องจ้า วันนี้ยายอ๋อมีกับข้าวหลายลาบปลาดุกจ้าลาบปลาดุกแม่ปลาลาบมาฝากเนาะจ้า พร้อมกับ ส้มผักส้มผักนี่กับแม่ปลามาฝากเนาะจ้า ส้มผักเนาะจ้า ปลาหมึกแห้งทอดเหลือเมื่อวานนี่จ้ะปลาหมึกน้อย เหลือเมื่อวานก็เก็บไว้กินต่อ กินข้าวอีกแล้วจ้าเพื่อนๆเช้ามาก็ต้องกินข้าวเนาะจ้า กองทัพก็เดินด้วยท้องจ้า วันนี้ยายอ๋อมีกับข้าวหลายพอยายอ๋อกับบ่ได้ออกไปกินข้างนอกจ้ะถ้าเมื่อใดยายอ๋อออกไปกินข้างนอกยายอ๋อก็จะลงกินข้างนอกจ้ะ ช่วงนี้ก็ อยู่ในบ้านไปก่อนเนาะจ้ะ ส่วนพี่ส่วนน้องกินข้าวจ้ะ จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้ะยายอ๋อกินลาบปลาดุกจ้าลาบปลาดุกแม่ปลาลาบมาฝากเนาะจ้า พร้อมกับ ส้มผักส้มผักนี่กับแม่ปลามาฝากเนาะจ้ะ กินข้าวอีกแล้วจ้าเพื่อนๆเช้ามาก็ต้องกินข้าวเนาะจ้า กองทัพก็เดินด้วยท้องจ้า วันนี้ยายอ๋อมีกับข้าวหลายต้องปลาร้าใส่ปลาดุกเนาะจ้าอาหารแกะจ้า นี่ก็เป็นแกงบอนเนาะจ้า แกงตัวบ่เรียบร้อยจ้าเพราะว่าเราไปตัดหญ้ามาแล้วเราห่อนเราถอดเสื้อเนาะจ้า เราเลยบ่ถอดโชว์จ้ะ กินข้าวก่อนจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ก่อนเนาะจ้ะ มีผักของหวานก็มีนี่เลยจ้ะขนมจ้ะแบ่งกันผู้ละเคืองจ้ะ <laughs> วันนี้ของหวาน <laughs> แบ่งพอยายออกกับบ่ได้ออกไปกินข้างนอกจ้ะถ้าเมื่อใดยายออกไปกินข้างนอกยายออกก็จะลงกินข้างนอกจ้ะ ช่วงนี้ก็ อยู่ในบ้านไปก่อนเนาะจ้ะแบ่งกันคนละเคืองกับขนมจ้ะ จ้ะ มาเด้อจ้ะกิน แซ่บนำกันเนาะจ้ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเศร้าๆมา กินข้าว ต้องผักนะจ๊ะ ปลาหมึกแห้งทอดเหลือเมื่อวานนี่จ้ะปลาหมึกน้อย เหลือเมื่อวานก็เก็บไว้กินต่อ แซ่บนำกันเนาะจ้ะ แซ่บพอ ต้มน้ำปลาร้าแซ่บๆ เขาก็ยายอ่อด้วยจ้าเพื่อนๆช่วงนี้ค่ะ จะเห็นยายอ่อ ลงคลิปกินข้าวบ่อยๆเนาะจ้ะ แต่งตัวบ่เรียบร้อยจ้ะเพราะว่าเราไปตัดหญ้ามาแล้วเราฮ้อนเราถอดเสื้อเนาะจ้ะ เราเลยบ่ถอดโชว์จ้ะ แซ่บนำกันเนาะจ้ะ ต้องเดินด้วยท้องจ้ะ ยายอ่ออยู่นี่จ้ายายอ่ออยู่ทางเนาะจ้ะเพราะว่า จะมีเป็นอาหารแกะนำจ้ะ